ครับสวัสดีครับ วันนี้ก็เป็นอีกเคสหนึ่งแล้วที่ แคทไม่อยู่แคทหาย ก็เป็น Honda HRV นะครับผมมาดูงานกันว่าแคททางนี้เป็นยังไงแคททางร้าน นะครับผมมาดูงานเก่าเขาด้วย HRV เนี่ยจะมีแคทสองก้อน บนล่างแล้วก็มีเซ็นเซอร์อยู่กลาง นี่ คันนี้ไปโดนขโมยมาต่อสายเซ็นเซอร์เลยก็ไม่หายนะครับเนี่ยไปต่ออย่างเงี้ย ต่อให้เซ็นเซอร์ถอยหลังออกมา เพื่อที่ไม่ให้ไฟโชว์ก็ไม่หายนะครับ ก็ต้องมาใส่แคทใหม่แคททางนี้ก็จะเป็นลักษณะเหมือนของเดิมเลยเนี่ย มีสองก้อนบนล่างมีเซ็นเซอร์กลาง ทุกอย่างก็ใส่ตรงจุดที่เดิมหมด นะครับผมลูกค้าท่านใดที่แคทเสียแคทละลาย หรือว่าแคทโดนขโมยอย่างเงี้ยก็มาซื้อใส่ได้นะครับรับประกันไฟไม่โชว์แน่นอน แคทรุ่นนี้อยู่ที่ หนึ่งหมื่น บาทพร้อมค่าแรงทำเรียบร้อยแล้วครับผม